ในวันนี้พี่หมาป่าจะมาช่วยปีศาจใต้ท้องทะเลลึกหนีจากคลื่นสึนามิมาดูกันว่าพี่หมาป่าจะสามารถช่วยปลาปีศาจตัวไหนได้บ้าง กดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจกับพี่หมาป่าตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย ได้เวลาที่พี่หมาป่าจะมาช่วยปีศาจใต้ท้องทะเลลึกและพวกปลาต่างๆหนีจากคลื่นสึนามิแล้วเย้ เฮ้ยนี่ไงคลื่นสึนามิมาแล้วเจ้านิโม ช่วยด้วยเฮ้ยคลื่นสึนามิมันมาแล้วมานี่มานี่นี่แหละหยิบก่อนละกัน แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวหยิบได้กี่ตัวเอ่ยเอ้ยหลบไปหลบหน่อย ไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถหยิบได้ถึง3ตัวไหมอ่ะหยิบอีกรอบนึงฮึบ ได้แค่ตัวเดียวนะครับ จากนั้นก็เอามาไว้ในบ้านของพี่หมาป่านี่แน่มาแล้ว ได้เหรียญทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยอะจึ๊บได้ครั้งละ4เหรียญโอ้โหทำไมน้อยจังแล้วเนี่ยเก็บเหรียญซะก่อน เราสามารถอัปเกรด speed ก็ได้ครับทุกคน นี่เลย 245 นี่พี่หมาป่าก็จะวิ่งเร็วขึ้นมานิดนึง มาไปช่วยปลาตัวถัดมานะครับทุกคนโอ้ระดับแรงอยู่ตรงนี้จะมาแล้ว มานี่มานี่เจ้าปลาอะไรวะเนี่ยเอ้ยปลามังกรปลาไลออนปลาสิงโตนี่ได้มาแล้ว มานี่เจ ช่วยขึ้นมาได้แล้วครับ ให้เหรียญอยู่ที่ 40 ต่อวินาที ขอบคุณละกันพี่หมาป่าไปกันก่อนฉันโดนสึนามิซัดไปแน่เลย โอ้โหนี่เก็บเหรียญซะก่อนโอ้พี่หมาป่าเจอปลาถัดมาครับ นี่ระดับ epic เลยมาแล้วเฮ้ยทันไหม อะตืบแล้วก็วิ่งไม่น่าทันนะครับ ขอหลบอยู่ตรงนี้ก่อนละกันโอ้โหเป็นสึนามิสีม่วงครับทุกคนโอเคสึนามิไปแล้ว รอบนี้พี่หมาป่าได้เจ้าระดับ epic มาว้ายอู้มาแล้ว นี่ฉันคือสึนามิที่กำลังโกรธโอ้โหสีแดงโอ้โห โคตรแรงเลย แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ครับให้เหรียญอยู่ที่ 90 ต่อวินาทีอู้ ให้เหรียญเยอะเลยอู้แป๊บเดียวพี่หมาป่ามี 4,000 เหรียญแล้ว สามารถอัปเกรด speed 3,500 นี่ไง นี่อัพทีละ10ครับเป็นไงเอ่ย ว้าววิ่งเร็วขึ้นมานิดนึง รอบนี้พี่หมาป่าขอไปไกลกว่าเดิมครับเจอแล้ว นี่ไงโอ้โหเป็นตัวสีทองอย่าเพิ่งไประดับ epic ให้เหรียญอยู่ที่ 300 ต่อวินาที มาแล้ววิ่งนี่แน่เจ้าหมอเล่เอลนะครับทุกคนโอ้ยมาแล้วหลบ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 โอ้หลบทันพอดี ว้าวให้เหรียญเยอะเลยนะครับ นี่ระดับ epic ด้วยแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลย รอบนี้ขอมาไกลกว่าเดิมค่ะอู้ legendary ให้ครั้งละ 1,000 เหรียญ ทันไหมเอ่ยโอเคโอเคโอเคฮึบทันอยู่นะครับ แต่ว่าพี่ป่าจะวิ่งกลับทันไหมเอ่ยครั้งละ 1,100 นะครับอู้ให้เยอะเลยนะครับโอเคไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยจังหวะนี้แหละวิ่งเอ้ยเอ้ยมาแล้วหลบหน่อยนึบโอ้ยเกือบโดนเอ้ยมีคลื่นสึนามิสีม่วงด้วยนะครับ จะต้องโหดแน่เลยนี่แน่ อัปเกรด speed ขั้นถัดมา 54,000 นี่แน่เป็นไงเอ่ยโอ้มาแล้วพี่หมาป่าสามารถไปไกลกว่าเดิมได้ครับโอ้โหคลื่นสึนามิเมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลยเอ้ยใครวะเนี่ย
ของฉันอย่ามาจากสึนามิ
อุ้ยเก็บมา3ตัวเลยเอ๊ะพี่หมาป่าเก็บได้ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยฮึบโอเควิ่งรอบนี้ไป
ก่อนแล้วกันนะพี่หมาป่า
ทันไหมโอ้ยไม่ทันอยากจะรู้ว่าพี่หมาป่าหยิบได้ครั้งละกี่ตัวเอ่ย1แล้วก็อึ๊บโอ้ได้แค่ครั้งละ1ตัวเท่านั้น ตอนนี้พี่หมาป่าถึงเขตระดับ mythic แล้วนี่โอ้โหเจ้าฉลาม 1,700 เหรียญ 1,300 เจ้าจระเข้เอ้ยเจ้าก้ามปูฮึบอึบอย่าเอ้ยมาแล้ว
ฮ่าฉันคือสึนามิที่กำลังโกรธนี่เอาคืนฉันไปเกต
เอ้ยโอเคจังหวะนี้แหละโซน mythic ฮึบเจ้าก้ามปูเจ้าก้ามปูเท่าไหร่เอ่ยเฮ้ยโอ้700เอ้ยมาแล้วเอ้ยสวยแล้วหลบไงเอ่ยหลบไงเอ่ย มาแล้วสึนามิ
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่หมาป่าต้องโดนคืนกับฉัน
นี่เอ้ยหลบทันนะครับโอ้มา2รอบเลยสงสัยพี่หมาป่าจะต้องซื้อระดับ VIP แล้วนะครับทุกคนสามารถ rebirth ได้ด้วยโอเคไปกันไปกันไปกันเฮ้ยไปไกลกว่านี้ขอไปไกลกว่านี้แล้วก็ซื้อระดับ VIP เลยแล้วกันนะครับ99 Robux โอ้ยมาแล้ว VIP ฮึบซื้อแล้วก็ลบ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 ซื้อแล้วซื้อแล้วโอเค เฮ้ยพี่หมาป่าหลบทันพอดีครับทุกคน ไปกันพี่หมาป่ายังวิ่งช้าอยู่นะครับตรงนี้คือเจ้าปลากระเบนเท่าไหร่ปลากระเบนอู้ 2,000 อ่ะพี่หมาป่าขอไปต่อนะครับเพราะว่ามี VIP อยู่ตรงนี้ มาแล้วมาไกลกว่าเดิมโอ้ยมาแล้วโอ้โหระดับสีแดงรอบนี้ตัวไหนเอ่ยอู้ระดับหายากครับทุกคนฮึบอึบโอเคให้เหรียญอยู่ที่ 7,000 5,000ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ เอ้ยหลบก่อนนี่แน่เฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยเจ้า goblin shark นะครับฉลามอ่ะโอเคเป็นฉลามที่ตัวใหญ่มากนะครับแต่ว่าพี่หมาป่ายังวิ่งช้าอยู่ฮึบอึบอึบอ่ะยังได้อยู่เพราะว่าพี่หมาป่ามีโซน VIP นะครับหลบตรงนี้ซะก่อน มาแล้วเอ้ยเป็นคนจะแกล้งพี่หมาป่านี่นะเย้ ได้มาแล้วโอ้โห ตัวใหญ่เลยนี่วางไว้ตรงนี้ครั้งละ 7,000 เหรียญอ่ะเก็บก่อนเมื่อกี้มีคนแกล้งพี่หมาป่าได้เลยพี่หมาป่าขอ up speed ก่อนละกันอ่ะแล้วก็ครั้งละ 300,000อู้ถัดมาก็จะเป็นล้านนะครับอ่ะนี่มาแล้วเร็วยัง โอเคเร็วขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็พี่หมาป่าหยิบได้ครั้งละกี่ตัวเอ่ย ต้องอัปเกรดตรงไหนถึงจะหยิบได้ครั้งละ 2-3 ตัวตรงนี้แน่เลยนะครับ 600,000 อัพเลยแล้วกันนะครับ600,000นี่แน่มาสามารถถือได้2ตัวแล้วนะครับ โซนถัดมาโอ้โห mythic ให้เหรียญอยู่ที่ 17,000โคตรเยอะไอตัวนี้เยอะไอตัวนี้เยอะ 17,000ครับคนฮึบโอเคไปแล้วเจ้าโลมาเอ้ยหลบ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 นี่โซน VIP เป็นโลมาระดับ diamond อู้ diamond ให้เหรียญเยอะเลยนะครับนี่เลยเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน ได้มาแล้วว้าววางไว้ตรงนี้เลยครั้งละ 17,000 เหรียญแล้วก็ rebirth ได้ด้วยนะครับทุกคนถ้า rebirth ทุกอย่างจะหายไปไหมเอ่ยอะ rebirth หน่อยละกันฮึบหายไหม ไม่หายไม่หายโอ้แบบนี้ก็ rebirth ได้รัวๆเลยนะครับแต่ว่าพี่ป่าจะได้เงินคูณเพิ่มขึ้นอะ rebirth ถัดมายังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ speed พี่หมาป่าอยู่ที่60แล้วนะครับนี่วิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมรอด้วย
ฮ่าฉันไปก่อนพี่หมาป่าฉันไม่ให้พี่หมาป่าแย่งฉันหรอก
โอ้หลบหลบหลบก่อนมาแล้วเป็นสีม่วงนะครับเป็น killer นะครับสึนามิรอบนี้แล้วก็มี easy แล้วก็โอ้ยมีสีเหลืองเอ้ยไปอีกแล้ว ทันไหมทันไหมฮึบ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 อ่ะเจอโอ้ยทันพอดีครับแล้วก็มาอีกแล้วอ่ะพี่หมาป่าขอหลบตรงนี้ก่อนรอบนี้มาไกลกว่าเดิมนี่มาถึงแล้วว้าวระดับ Celestial นะครับทุกคนฮึบอ่ะ Celestial นี่นะนี่ให้เหรียญอยู่ที่ 12,000โอ้หลบซะก่อนต้องเอาตัวเป็นสีทองไม่ก็เป็นตัวระดับ diamond ครับจะเยอะไปพิเศษ วิ่งทันไหมทันไหมไม่ทันโซน VIP ตัวนี้ไม่มีเอ้ยมาแล้วไม่ โอ้ยไม่ทันเดี๋ยวโซน VIP ไม่มีครับทุกคนโอ้โหมันถึงแค่ตรงนั้นแสดงว่าพี่หมาป่าจะต้องวิ่งให้เร็วกว่านี้ up speed เพิ่มอีก10นี่เป็น70แล้วนะครับตอนนี้เป็นไงเอ่ย วิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับต้องมาลุ้นว่าพี่หมาป่าจะไปถึงสูงสุดหรือไม่ตรงนี้แหละที่ไม่มี VIP ครับแต่ว่าเจอสีทอง ทันไหมทันไหมทันไหมสีทองสีทองสีทองเดี๋ยวไม่ทันไม่ทันไม่ทันสุดสวยแล้ว ไม่โอ้โหเก็บไม่ทันโอ้ไกลเลยนะครับมากลับมาที่โซนเดิมแล้วครับทุกคนมาเอาตัวสีทองสีทองสีทองไอตัวนี้ไอตัวนี้ 23,000โอเคกลับไปกลับไปกลับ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 เดี๋ยวขอเช็คหน่อยเจ้าปลาหมึกเฮ้ยเดี๋ยวพี่หมาป่าเก็บได้ทีละ2นี่นะโอเคเก็บได้ทีละ2ฮึบปลาหมึกเท่าไหร่เอ่ยปลาหมึก 9,000 พี่หมาป่าต้องเอาเป็นสีทองนะครับฮึบโอเคหมดหรือยังหมดแล้วไปเอ้ยสีทองหายเอ้ยหายไปแล้วสีทอง เจอตัวใหญ่นี่ไงให้เหรียญอยู่ที่ 23,000อึ๊บโอเคครั้งละ2ตัวไปแล้ววิ่งกลับด่วนเลยนี่แน่ทันอยู่ยังทันอยู่โอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่มายังเฮ้ยเดี๋ยวมันมี2คลื่นนะครับสอนกันอยู่ มาแล้วเย้ได้มา2ตัวเลยนี่แน่บ้านพี่หมาป่าเริ่มเต็มแล้วครับทุกคนแล้วก็อีก1ตัวเอาไว้ตกนี่ว้าวโอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญแล้วก็ขยายเป็น3ชั้นได้ไหมฮึบมาแล้วครับสามารถเอาวางด้านบนได้ด้วยนะครับ แล้วก็อัปเกรดหยิบ3ตัวตอนนี้หยิบได้3ตัวแล้ว รอบนี้พี่หมาป่าหยิบได้3ตัวนะครับมาจะหยิบมาเยอะๆเลยเราก่อน เจ้าปลาหมึกสีทองนี่นะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันปลาหมึกสีทองอู้มาแล้วโอ้ยอุ้ยมารัวๆเลยครับให้เหรียญอยู่ที่ 28,000 อยู่ไหนเอ้ยเอ้ยติดสีทองมาแล้วมาแล้วนี่ได้มาแล้ว1ตัวเฮ้ยปลากระเบนให้เหรียญอยู่ที่ 2,000 ถือว่าน้อยครับเฮ้ยไม่ทันรอบนี้มาอีกแล้วครับเอ้ยลงมาก่อน แล้วก็เตรียมพร้อมไปเลยตัวสีทองอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมามองไม่เห็นมองไม่เห็น อะตืบแล้วก็กลับมาก่อนวิ่ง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 นี่แน่เฮ้ยสีทองไปอีกแล้วครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เจ้าฉลามฉลามสีทองฉลามสีทอง เย่ ลงมา3ตัวเรียบร้อยกลับแล้วนี่โอ้ให้เหรียญ 69,000 เลยเจ้าฉลามตัวใหญ่ให้เหรียญโคตรเยอะครับเอ้ยมาแล้วมาแล้วเป็นคลื่นสีแดงนะครับเฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรเอ่ยสีชมพูพี่หมาป่าไม่เคยเจอให้เหรียญอยู่ที่เท่าไหร่ให้เหรียญอยู่ที่มองไม่เห็น 2,000 นะครับไม่ค่อยเยอะ มาถึงแล้วเย้ นี่แน่เรียบร้อยได้มาเพิ่มอีก3ตัวใจเย็นเพื่อนนี่แน่
ฉันไม่แคร์หรอก
ใจเย็นเพื่อนอ่ะฮึบแล้วก็วางไว้ตรงนี้ว้าเรียบร้อยครับ3ตัวเลยนี่แน่แล้วก็นี่แน่ว้าวอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน นี่แน่เอ้ยไม่โดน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 ได้มา3ตัวนะครับอ่ะแล้วก็อู้พี่หมาป่ามีเงิน1 billion 2 billion แล้วตอนนี้มา up speed หน่อยละกัน speed อ่ะ800โอ้แล้วก็5 billion แล้วก็2 billion พี่หมาป่ามี speed อยู่ที่80แล้วนะครับ ทำยังไงเอ่ยพี่หมาป่าถึงจะสามารถวิ่งไปตรงโน้นได้เลยครับทุกคนอ่ะสูงสุดเลยทันไหมฮือโอ้ไม่ทันอีกแล้วครับทุกคนพี่หมาป่าจะต้องเก็บเจ้าปลาหมึกมาก่อนละกันตัวสีทอง โอเคไปทันไหมทันไหมสีทอง อย่าพึ่งอย่าพึ่งมาถอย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 วิ่งอาจือเอ้ยเกือบไปรอดเจ้าปลาหมึกให้เหรียญเท่าไหร่เอ่ยฮึบโอเคจากนั้นก็วิ่งเลยโอ้ไปถึงอีกแล้วครับทุกคนโอ้ถือว่าไกลอยู่นะครับพี่หมาป่ายังวิ่งช้าอยู่ ขนาดโอ้มีเงินอยู่ 1.3 billion ตรงนี้ให้เหรียญอยู่ที่ 9,000 อ่ะขอผ่านก่อน ทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยพื้นที่ตรงนี้เย้ ทันนะครับนี่นะตบเลยเลย
ไม่ช่วยด้วย
นี่เรียบร้อย ตัวใหญ่เสร็จพี่หมาป่านี่แน่ขโมยต่อเลยได้มาแล้วครับขอเพื่อนเมื่อกี้โอเคพี่หมาป่าเตรียมวิ่งกลับครับเมื่อกี้แกล้งเพื่อนเอาคืนโอเคจากนั้นก็ไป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 อย่าเพิ่งมานะขึ้นสีแดงอย่าเพิ่งมาวิ่งโอ้โหสีแดงมาแล้วทันไหมทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยฮึบอึบอึบโอเคเอ้ยลงไปทันอยู่นะครับ พี่หมาป่าคิดว่าเดี๋ยวเข้ามาล้างแค้นแน่เลยนะครับอ่ะอยู่ในโซน VP ก่อนฮึบฮึบฮึบยังได้อยู่ยังได้อยู่มาแล้วเพื่อน ฉันไปขโมยของนายมาหวัดดีเพื่อนอะไรหรอเพื่อนอ่ะหลบในนี้ก่อนมาแล้วสึนามิสีแดงมาแล้ว มาดิ นี่แน่ มาดิเพื่อนใจเย็นเพื่อนไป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 โอ้ยโดนเอาคืนโอ้ย ไม่เดี๋ยวพี่หมาป่าวิ่งช้าจัง อึบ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 เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยสรุปไม่ได้มาครับอ่ะเดี๋ยวพี่หมาป่าจะต้องเอาคืนเอ้ยอะไรเอ่ยเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้ อะไรวะเนี่ยโอเค มาพี่หมาป่าขอไปแกล้งเพื่อนๆคืนหน่อยละกันนะครับฮึบอยู่ไหนนะอยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วไปนู่นแล้วนะครับทุกคนเอาคืนหน่อยสิโอ้โหเขาวิ่งไปตรงนู้นแล้วครับพี่หมาป่าวิ่งไม่ทันเลยมาแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเคอยู่ไหนเอ่ยคนไหนนะฮึบหวัดดีเพื่อนนี่ไหนเอ้ยหวัดดีเพื่อนอึบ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 หวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีนี่แน่ตบไปเลยเรียบร้อยโดนอยู่ไหนเอ่ยอีกหนึ่งคนที่แกล้งพี่หมาป่า เอ๊ะเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ้ยพี่หมาป่าวิ่งไม่ทัน diamond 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 เก็บมาก่อนอู้27,000เลยวิ่งกลับแล้วครับเขาจะเอาคืนหวัดดีเพื่อนมาดิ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  มาดิพร้อมสู้พร้อมสู้อันนี้เพื่อนมาดินี่แน่มาดิมาดิฮึบอึบอึบอึบมาดิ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 มานี่มานี่มานี่ อึบ เฮ้ยไม่โดนฮึบอึบอะจืบมาดิเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนนี่แน่มาตรงนี้มาตรงนี้ลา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 ตรงนี้เพื่อนอึบแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> วิ่งเลยอะสิอึบอะจืบอะจืบนี่นี่นี่ตรงนี้เพื่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมพี่หมาป่าจะไม่โดนเรียบร้อยเย้ อึบอะจืบไปกันต่อ <laughs> ไปไกลล่ะ <laughs> ไปไงเอ้ยโอ้ยลืมดูกระโดดใส่สึนามิเลยเก็บเหรียญก่อนเฮ้ตอนนี้คลื่นสึนามิไม่มีครับทุกคนเดี๋ยวคลื่นหายไปไหนเอ้ยอยู่ข้างหลังโอ้ยเดี๋ยวอยู่ข้างหลังโอ้ยพี่หมาป่าเดินกลับหลังตอนไหนวะเนี่ย เจอแล้วคนนี้แหละที่ทำให้หมาป่ามานี่อ้ายเขาไม่รอดเรียบร้อย <laughs> ฮ่าไปไกลเกินตรงนี้ทันไหมทันไหมเจ้าออก้าออก้าเอ้ยไม่ทัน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 พี่หมาป่าก็จับไม่ทันด้วย ปะจึ๊บลงโอ้ยโดนเหมือนกันเฮ้ยไม่รอดเลยนะครับทุกคนโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กับพี่หมาป่าด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกับพี่หมาป่าด้วยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย